เออเริ่มตรงนี้สักที
เอามาเริ่มที่ตรงนี้ นายอย่าวิ่งมาจากไหนช้าตัวจะ
<laughs>
อืม
บ้านเขา
ขอร้อง
ยิงอยู่นะ
อย่า อย่าเริ่มตรงนู้น <chuckles> อ๋อ โอเค ๆ เริ่มตรงนี้ โอ้ เหี้ย โอ้ ไม่เอา ไม่อยากเริ่ม
เอาออฟ
<laughs> และเอเจนต์อยู่ตรงไหนยังไม่เห็นเลย
มันขึ้นกับผมอะ อ่า มึงฉิบหายแล้ว
มันน่าจะได้คันละสองคนนะ
มึงเอาชีวิตมาฝาก
อ๋อคันละสี่คน
สี่พี่ คันละ สี่ เลย
หรือว่าจะไปด้วยกันล่ะ
ไม่เป็นไรเผื่อคันนั้นฮอตก
ตายนะคันเนี้ย
อ๋อ
คันนี้ fail เลยนะ ตกที fail
อ๋อตกก็เฟลดิ <laughs> มันมีไอ้บักนั่นอยู่
คันเนี้ย fail เลย
ให้ไอ้นั่นมันโดดฮอลงมาก่อนสิ โดดร่มไม่เป็นหรือไงเนี่ย
มันโดดไม่เป็น
อย่าขึ้นสูง
เดี๋ยวอะไร
อย่าขึ้นสูง <laughs>
เอาเหรอ
เออ
แล้วก็ไม่บอก
ขี่เลาะเลย
ว่าขึ้นสูงไม่ได้ก็ไม่บอก
<laughs>
ถ้าพี่อ๊อฟไม่บอกนี่แม่งติดแล้วรอบหนึ่ง
บึ้ม
ผมติดแล้วรอบหนึ่งอะ
ก็อย่างว่า เอ้า ช่องอะไรสีม่วงๆอยู่ตรงมุม
ก็กำลังงงเหมือนกันว่าช่างม่วงๆคืออะไรก็ไม่ได้สนใจก็บินมาเลย
เออ มันกำลังหวาดเสียวเว้ย มันมากับผมอะ เออ เฉียด ๆ ๆ ขับยากนะเว้ยในคอมอะ รู้เปล่า ไอ้เหี้ย เฮ้ย ขึ้นข้างบนนะ สูงเกินไป
ทางนู้นเขาเป็นอะไรนะ
อืม
ขี่ไม่ทันสิ
มันบ่นมากเหลือเกิน
ถ้าเร่งเครื่องมันต้องเพิ่มความเพิ่มความสูงไง
ทำไมถึงต้องเพิ่ม
มันต้องไปคู่กัน W กับเลขแปดมันต้องไปด้วยกันฮอมันถึงจะตรง ถ้า W เฉยๆฮอมันก็จะขึ้นสูงอย่างเดียวไง
ผมเล่นผม
ถ้าเลขแปดมันก็จะดิ่งลงดินเลย อย่างเงี้ยเนี่ยเลขแปดเฉยๆมันจะดิ่งลง มันต้องกดเลขแปดกับ W พร้อมกันฮอมันถึงจะไป
จอดยากใช่ไหม จอดยาก
นั่นน่ะตรงพุกอะตรงผู้อะ
จอดตรงพุ
เร็ว
เดี๋ยวเออ
มัฟเอฟ บี ไอ
What อะไรปลิว
เออ
ฮะ
ถ้าถ้าจบไหนปลิว หาจริงๆเลยอะ
เออ หิว
ตัวปลิว
กำลังจะโดดออกเลย
อันเนี้ยน่าเป็นว่าปก นี่จบหรือยังเนี่ยหรือยังมีต่อ
แล้วก็จะไปยืนอยู่สามคน ยังมีอีก
ยังมี
ประมาณเหมือนเพิ่งเสร็จตอนหนึ่งของ setup อะ setup
ใช่
ของมันจริง
แต่อีกแต่อีกประมาณ
อันนี้เป็นเนื้อเรื่องเหรอ
ก็ประมาณนั้นแหละ
อืม
ประมาณสี่อันน่ะยังไม่ทำมันมีสี่อัน
สองชั่วโมง ถ้าเราไม่ตายแหลกตายลานกัน มันก็คงจะแค่ครึ่งชั่วโมง
<laughs> ถ้าไม่ตายหาคนหนึ่งแล้ว fail แล้วก็ไม่หลุดอีกคน fail ก็มันก็แป๊บเดียวนั่นแหละ
อุปสรรคมันเยอะจัง
นี่ไหนอันนี้อันนี้ไหนจะตายแล้ว
อยู่ในเซิร์ฟอินไว้อีกแล้ว
fail มาก
<clears throat> จบไปแล้วตอนหนึ่ง
รถฉันโดน destroy ไปสองคันแล้วนะ
<laughs> ไม่รู้อะไม่รู้ทำไมอยู่ดีมันก็ระเบิด
เฮ้ย เมื่อกี้ใครโผล่มา
จริงพี่ไม่รู้ทำไม
ตกใจ เฮ้ย เราไม่ เราอยู่ public
ใช่เหรอ
เออ เราอยู่ public เมื่อกี้เห็นหน้าใครไม่รู้โผล่มาตรงหน้าจอฉันแล้วก็warp ไป หน้าแรคคูน
เอ๊ะ
<laughs> เราอยู่
เอ้ยมันขึ้นว่าพ็อปเออจริงด้วยพี่จริงด้วยมันขึ้นว่าพ็อป
<laughs> ออฟอยู่ไหนเนี่ย
จริงด้วยเพราะฉะนั้น
นี่ก็ขึ้นมา public
มาสร้างเซิร์ฟใหม่กันนี่เอง
เราก็ต้องไปสร้างสร้างเซิร์ฟปิดอะ
เราสร้างเซิร์ฟใหม่ก่อนให้พี่ออฟสร้างเดี๋ยวผมเข้าไป
อืมเฟนนี่แหละ
เพราะว่าถ้าพี่แอร์มาเกิดเองเนี่ย
ใช่แล้ว
พี่แอร์จะไปอยู่ในโรงรถที่ปลอดภัยไร้กังวล อ้าวแล้วเมื่อกี้ <laughs> มันขึ้นว่าออฟออกจากเซิร์ฟนี้ ซึ่งมันคือเซิร์ฟ public พี่แอร์มาโผล่เซิร์ฟ public ที่มีน้องออฟอยู่ด้วย
วัดนี่ไงครับยูเฟนแล้วเนี่ยกดตัว F ค้างเร็ว
ทำไม
อืมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่น่าไว้ใจนายเลยฉันแต่งรถใหม่เดี๋ยวฉันจำไม่ได้ว่านี่คือรถฉัน แน่นแน่นแน่นจะขโมยรถฉันละ
<laughs> ลองดูว่ามันขโมยได้ไหม
นั่นนั่นนั่นวิ่งตามไม่ทันก่อน
<laughs>
Two hours later.
มันมันมันด่าออฟอ่ะ
ใครมาบู้ใส่ <laughs>
โอ้นี่ไง
ไปวิ่งอยู่กลางถนนแล้วแต่งชุดพิลึก
ฮะ
ความพยายามของนาย
เห็นไหมมันก็ขโมยได้ก็กดตัว F ค้างเนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรกันอื่นเนี่ยนะ
อ่าพอดีอุ๊ย อันนี้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เฮ้ แค่นั้นแหละ <laughs>
โอ้เรืองแสง สวยงาม
ไปมอไซค์เหรอเอารถอะไรไปดีเนาะ
บาตี
อะไร
<laughs> มอไซค์
Bobby Critical.
Yo, ring ring.
เอาโมไซค์เหรอ ปาร์ตี้ โมไซค์เหรอ
Put the pussy on the phone.
เอ้ยโมโมไซค์ฉัน
เอาเหรอ
พังไง
Put it on the phone.
ฉันจมน้ำยังไม่กู้เลย
<chuckles>
เออ แล้วออฟอะไปแย่งเสื้อสีม่วงไอหัวม่วงน่ะเห็นไหมไม่งั้นน่ะ มันเข้าสุดแล้วน่ะ <laughs> ไปแย่งสีม่วงหัวม่วงทำไมเราพี่เอยังสีเหลืองหัวเหลืองเลย
ทำไม ก็ไม่รู้นะว่าสวมม่วง
<laughs> ไม่เคยเห็นหัวเขาเลย นายไม่เห็นหัวเพื่อนน่ะ
สีม่วงตั้งนานแล้วนะ ม่วงนาน อืม <chuckles> มอไซค์ มอไซค์จมอยู่ใต้เมืองบาดาล
เอื้อ
บาดาล
ยังคงไม่กู้ ปล่อยมันอยู่อย่างนั้น
ยังไม่ไปกู้
อะไร ballistic missile
แต่ละคันนี่คือคนละแบบคนละสไตล์กันเลย
มันได้ไปทางนี้ไหมอะ?
อ้าว แล้วทำไมรถคันนั้นขี่รถไม่ปิดประตูล่ะนั่น
ปิดแล้ว ปิดแล้ว ปิดแล้ว
<laughs>
ไปเลย บุกขึ้นไป
เนื่องจากว่า
เลยเลยเลย
เนื่องจากว่าฐานเราเนี่ยค่อนข้างจะรุกรังดังนั้นจะเอารถสปอร์ตที่แต่งด้วย
โอ้ <chuckles>
ล้อโฟร์วีลมานะฮะ เพื่อที่จะได้เกาะถนน
รถผมมันล้อฟรีอยู่แล้วอะ ขับยากหน่อย
<laughs> ทำไมมันไม่ไปทางซ้ายล่ะเนี่ย
สี่โลนี่ไม่ให้ไปไหน
ใช่ ก็ต้องขับยาวโอ้
ไปทางนี้ก็ได้ป่ะ
โมไซค์ก็พยายามหาทางลัดเลาะต่อไป
<laughs> เดี๋ยวเราจะลัด
<chuckles>
ซอดซักซอกแซก
ตรงทะเล
มันน่าจะอยู่เมืองตรงแถวโรงงานขายไก่แน่เลย
แน่ ๆ
โรงงานไข่ไก่อยู่ที่ไหน
อือแก๊งชุด
โรงงานไก่ต้ม
แก๊งชุดผี ออกปล้น
โอ้
<laughs> ขี่ยังไงให้มันรู้ ก็ขี่ตามทางกันแล้ว
แล้ว มาโคตรไวเลย
<laughs>
เราไงดีพี่ เปลี่ยนรถก่อนไหม?
<laughs> ถึงกับเบรกเลย ไม่ไปต่อ
เฮ้ย เลี้ยวจอดพอดีด้วย เก็บรถก่อนคันเนี้ยไม่
<laughs>
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว
I'm on the clock. What you want? Some wheels? I'll bring it by.
เฮ้ย เฮ้ย มันยิงแล้ว
เอ๊ย ไม่ทัน โอ้ รถอยู่นู่น โอ้โฮ พี่ พี่เก็บรถ พี่น่าจะเก็บรถช้ากว่านี้นี่นะพี่ รถผมอยู่นู่นเลยว่ะพี่
headshot ไปสิ
เฮ้ย ทำไมมันต้องยิงกูก่อนเนี่ย เทพ
ไม่รู้สิเขาไม่ว่าใส่ชุดสีเขียวอยู่
เฮ้ย เดี๋ยว
<laughs> โดดเด่น
ๆ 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 จะตาย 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 จะตาย
<laughs> สีเขียวมันก็พริบให้เขายิงอยู่
ว้า <laughs>
<laughs>
เอื้อฉันตาย
เหี้ยเฮ้ย
บาย
เรียบร้อย
<laughs> มอไซค์กำลังจะถึงเลย
<chuckles>
เอ้า
<laughs>
เอาตายไปสองรอบแล้วเหรอ
ผมตายก่อน แล้วพี่ก็ตายตามผมเลย
ฉันเป็นสไนที่อยู่ในหลุมเหมือนกับสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอะ
<chuckles> ผม ผมตายเสร็จพี่ตายตามผมเลยอะ
ไอ้มอไซค์ก็จะไต่เขาอยู่ไปซื้อวิบากกันที่หลังอะ
ไอ้เขายังมาไม่ถึงเลย
เริ่มตรงไหนเนี่ย
โอ้โฮ เริ่มโรงงานไก่
<laughs> พอดีไปว้าไปคนนั้นมาด้วย
โอ้วาง
แล้วท่ายืนนี่เป็นอะไรเนี่ย
ด้วย <chuckles>
วิธีตั้งค่ายังไงทำไมมันถึงถืออะไรแปลกๆ
วางมาด้วย
ก็ตั้งเป็นอาวุธที่ถือไง
ไอ้รถคันนี้ตามมาด้วยว่ะ รถคันนี้ตามมาด้วย แป๊บหนึ่ง พ เอารถคันนี้ไปเอาคุรุมะก่อน คุรุมะอยู่นี่ไง
เอาฉันอุตส่าห์จะหลบหลังรถคันนี้นายก็ขี่รถคันนี้ออกไป
ไปแล้ว
เดี๋ยวไปหา
ไปเอารถต่อ
หาจุดให้พลซุ่มยิงหน่อย
โอ้โฮ ชิบหาย มันยังเป็นรถ อาร์ อีอยู่
ไม่เห็นมีเลย
ผมน่าจะไปลงทุนเอาเครื่องบินเจ็ตจากค่ายทหาร
<laughs> วิ่งไปก็ถึงแล้วนี่
You, uh, need me to bring you a ride?
เครื่องบินเจ็ต
It's coming. Wow, is that Avon's kill team? They look kinda funny. It's like if iFruit had an army. I can't tell if you're in a nightmare or a marketing campaign. Avon Security, there's something about them.
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
They're clones.
ขึ้นไม่ได้
They're clones, I'm telling you!
เอื้อ
Either that or he just hires the same person himself again and again and again.
มันอยู่กลางถนนแล้ว
He needs to diversify his recruitment strategy.
ทำไมชุดมันเป็นสี ม่วง
If Clifford's controlling these clones, he's not doing a very good job of it.
<chuckles>
Wipe them out!
Headshot หนึ่งตัว
ปูด
Headshot สองตัว
ปูด
อุ้ย
เอื้อ
ระเบิด Headshot สามตัว ยิงหัวเหม่งๆไปสี่สี่ตัวห้าตัว
เอื้อ <laughs> ยิงเข้ารั้วไปแล้ว
ไอ้นั่นยืนเอ๋ออยู่ทำไมหกตัว ไอ้นั่นยังไม่ตายไอ้อึดจริงๆเลย นี่โดนสไนยิงนั้นเนี่ยเฮ้ย ไม่ใช่ปืนสั้น
เอื้อ เอื้อ <laughs> มันยังไม่ตายเลยมันกระเด็นไปสามสี่รอบแล้ว
หมดยัง ไหนใคร
<laughs> เอื้อ
อ้าว
ฉันโดนยิง
เฮ้ย มีรถ มีรถเปิด มีรถงัดด้วยเว้ย พี่
<laughs> รถอะไรรถงัด
มันมีรถงัดด้วย
อ้าวไอ้รถคันนี้นี่หว่า
อา มีรถงัดด้วย มาลองขับดูเนี่ย
โอ้ย โอ้โอ้ใครยิงฉัน
ถึง
เอารถหงายท้อง what เหลือหนึ่งตัว
เอ้ย <laughs> หลบหนีจริงด้วย มันอยู่ตรงไหนหนึ่งตัว
หนึ่งตัวนั่นแหละตายหมดแล้ว
เร็ว เข้าไปเร็ว
Wow, I'm glad you chose a spot your men could look after.
เอ้ยไม่ใช่ฮ่าคนสุดท้ายขับรถคันนั้น
Launcher over to the
เออตกตึก
wait for their guy,
เอ้า
ไม่บอกเราตาย
อย่าขับ
ยังไม่ตายหรอกแค่ตกตึก เกาะหายไปครึ่งนึง
ไหนลองดูสิ
แล้วรถบรรทุกกำลังไล่ยิงฉัน
ไอพี่แอร์ครับ พี่รีบไปรีบไปเอาเลยพี่เครื่องบินเอ้ยเออรถเครื่องบินเออเออรถเออไม่ใช่เครื่องบินมันตายหมดแล้วพี่รีบไปเลยพี่ขึ้นมา
ฉันก็รวยตั้งนานทำไมไม่ตายสักที
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาช่วยอยู่บีบแตก
เร็ว
เครื่องบินอะไร โอ้โห
เอ้ยไม่ใช่เครื่องบินอ๋อรถผมแค่พูดผิด
ขึ้นรถอีกคันเร็ว
นี่นี่พี่นี่รถ
ไอ้รถคันนั้นอ่ะ
ไหนคันไหนอะ
คันไหน นี่นี่คันนี้หน้าผมนี่หน้าผม
คันนู้นสิ
หน้าผมนี่
<laughs> จะมาขึ้นคันนั้นทำไม
อ๋อ เอาแล้ววิ่งไปดิเอาคันนี้ไปด้วยเหรอ
นี่หน้าผม
ไปเลยเอาไปเลย
เอาไป
อืมขโมยสามคันมาคนเดียวจะขี่ยังไงเนี่ย
เลย ไปแล้ว
โอ้รถคันนี้อย่างแรงอ่ะใครขี่คันใหญ่คือออฟเหรอ
งัดรถ พี่ออฟพี่ออฟพี่ออฟแต่มันขับยากด้วยนะคันนั้นนะ
<laughs>
โอ้รถคันนี้อย่างแรง
ขี่ไปถลายไฟได้นะดูนี่ <laughs> ขี่ไปแล้วก็ยิง missile ไป
จะมาชนฉันหรือเปล่านะ
รถคันนี้ชนระเบิดนะพี่บอกก่อนผมเคยแล้วชนรถเอ็มพีซีระเบิดเลย
ออฟเนี่ยจะมาชนเขาหรือเปล่าวัดทำไมมันปลิวข้างอย่างนั้นล่ะ
<laughs> เสยท้ายเลยรถ เอ็ม พี ซีแล้วงัดขึ้น
<laughs> เร็ว เคลียร์ทางเร็ว
เราต้องเคลียร์ทางให้พี่ออฟ
เคลียร์ให้ขึ้นไปเหินใส่อะดิ
<laughs>
วิว
พี่ออฟอะรถพี่ออฟก็ชนระเบิดนะไม่ต้องเคลียร์ตั้งเท่าไหร่อะ
อุ้ยเหินยังรถหกล้อเอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
กระเด็น ปูด
ไปเลยพี่
อันนี้คืออะไรเนี่ย
<laughs> เกิดอะไรขึ้นรถไม่เห็นกระเด็นเลย
ให้เราไปข้างล่างเหรอรถจอดไว้ตรงนี้
เอื้อ
ใช่
หรือว่าไง
จอดข้างล่าง
เอื้อ
เฮ้ยนี่นี่นี่พี่ไปไหนพี่
อ้าวก็บอกจอดข้างล่างก็นี่ลงมาข้างล่างนี่เลย
พี่ พี่ มาร์คมันอยู่นี่ไงแต่มาร์คมันอยู่นี่อ่ะผมก็เดินข้างล่างพี่ขึ้นไปแล้วพี่อ๋อรอพี่ออฟเนี่ย
สามารถใส่เกียร์ถอยหลังออกมาได้
มาแล้ว
รถแม่งโคตรฟรี
<laughs>
อะไรวะเวทฟอร์ม
Missiles ready. Here he comes, from over the water.
เร็ว
แล้ว supply อะไรเนี่ยเต็มเลย วัดอะไรของรถคันนั้นน่ะ
<chuckles>
Okay, he's coming by. The plan is shoot everything except our
เอ๊ะ
ยิงมัน
guy. Okay, I see you.
ฮะ
ยิงคันไหนอะ
อ๋อรถรถพี่ออฟเออเอารถพี่ออฟยิงไว้พี่มันต้องให้เอารถพี่ออฟยิง
ออฟยิง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงอยู่
ใช่เอารถพี่ออฟยิง
มันล็อกอย่างช้าเลย
เพิ่งนึกออก
มันล็อกล็อกช้ามากเลย
พี่ออฟยิงพี่
เร็วเร็ว
มันล็อกอย่างช้าเลย
นายอย่าล็อกช้าฉันยิงตายไปหนึ่งลำแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเครื่องบินยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
อุ้ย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 
ฉันมองไม่เห็นเลยมีแต่ป่า
กลับขึ้นรถกลับขึ้นรถ
มันไกลเกินแล้ว มองไม่เห็น
เออเราต้องตามเราต้องตามรถคันนั้นเอ้ยพี่ออฟพี่ออฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขับให้เดี๋ยวผมขับให้พี่พี่เดี๋ยวผมขับให้ พี่พี่พี่ผมขับให้ เออเร็วเร็วเร็ว เอาพี่อะ
<laughs> เอเจนต์เขากำลังจะโดนยิงแล้ว
ไปชิบหายแล้ว
แล้วเอเจนต์นี่คันไหนแล้วเนี่ย มันมีฮอสองลำฉันจะเล็งถูกคันไหม
<laughs> ยิงไปสักคันหนึ่งเดี๋ยวมันก็ระเบิด
คันไหน
คันที่อยู่บนถนนนะ
หรือว่ายิงคันเนี้ยควันขโมงแล้วเนี่ยใช่คันนี้หรือเปล่า
<laughs>
มันตามเอเจนต์นี่หว่า
เร็ว เปิดระบบ ระบบล็อกล้อแล้วก็แบบให้รถไหลไปเลย มันเปิดได้
ไปพี่ยิง
ตูม
มันยิงได้รัวๆพี่
ยิงไม่โดน
คันไหนคือคันนี้เหรอ ยิงรถไฟใช่ไหม
มันไม่เห็นล็อกเลย ล็อกอย่างช้าเลย
อ่ามันไปแล้ว
เออ ระเบิดสักที
ต้องไปออกอุโมงค์อ่ะ ไอ้เหี้ยมันยิงไม่หยุดเลย
โอ้โห ไปออกหน้าอุโมงค์เลย <laughs> พี่แอร์ทำอะไรอยู่
ใช่
<laughs> รถติดหินหินหินติดรถ ตายเนี่ย
โอ้โห สองสองดีเลย
เฮ้ยพวกนี้เอ๊ะมันมีเลือดด้วยพี่ไอ้บานี่มันมีเลือดด้วย
ยิงมัน ยิงข้างล่างไม่ได้
เดี๋ยวจัดการข้างล่างให้
เอ้ยมันอยู่ไกลเกิน อยู่ไกลขนาดนี้ยังจะพลาดอีก
Let me know. I'll get there as soon as I can. Hey, it looks like there are reinforcements on the way.
โอ้
Take them down as quick
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
He really
เออตายหนึ่ง
ล็อกอย่างช้าเลย
เริ่มใหม่
และคือยิงออกไปนัดหนึ่งคือแบบ
อุ้ยฉันปากแตก
โอเค ไหนพี่ออฟลองขับบ้าง
แล้วข้างในนั้นมันทำงานกี่คน ทำไมมันถึงให้เล่นสามคน
All right. Multiple choppers behind me. Missiles ready. Here he comes from over the water.
เดี๋ยวผมมาได้เสียง
อ้าวฉันขึ้นมาเป็นคนขับเฉยเลย แล้วทำไมทุกคน
สุดพับสุดพับอยู่ไม่หยุด
เออ เดอะเลเวนควิด
อ่าพี่แอร์ออกเหรอ
ใช่พี่
ก็ว่าแล้วว่าทำไมทุกคนไม่ขึ้น แล้วสองสองคนนั้นคือวิ่งร้องไปแล้ว